สวัสดีจ้าเพื่อนๆกุ๊กกี้พรพันธ์นะจ๊ะ วันนี้ มาอีกแล้วน้องกินอิ่มแล้วนะน้องกินอิ่มแล้ว เนี่ย อารมณ์ดีเชียวน้องเริ่มรู้เริ่มจำแล้วนะ อยู่กันสี่ตัวเลยครบเลยอ่ะนอนๆน่ะ มาครบเลย กินอิ่มแล้ว เดี๋ยวจะมาให้อีก อารมณ์ดีนะเนี่ย คุณเคยละ โอเคเพื่อนๆเขาจะมาใหม่อีก พรุ่งนี้มีโปรแกรมนะพรุ่งนี้ไม่ได้เอาข้าวให้นอน นะจ๊ะนะจ๊ะ โอเคโอเคสวัสดีค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามสนับสนุนกุ๊กกี้นะจ๊ะรักเพื่อนๆที่น่ารักของกุ๊กกี้ทุกคนนะจ๊ะ ไปแล้วนะลาไปกับนอนๆนะจ๊ะเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ย นอนอยู่ครบเลยอะนอนอยู่ครบเลยอะ อยู่ครบเลยอะนอนๆ